นอกจากทุกคนชอบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะแพนเค้กได้รับหน้าที่เป็น center รวมถึงเป็น First เซมบัสึในซิงเกิลนี้ด้วย
เอาจริงๆ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็อาจจะมีกดดันบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ได้แสดงให้ทุกคนดูได้แบบ perform อะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่หนูดีใจมากๆ แล้วก็หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะ
เก่งมาก
ก็จริงๆแล้วนะคะ นอกจากแพนเค้กก็ยังมีอีกหลายๆ คนที่ได้เป็น first เกือบ จะ
First time เซบาสึ
พูด first generation อะ <laughs> จะได้เป็น first เซมบัตนะคะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
นะฮะน้องๆ
ความรู้สึกยังไงบ้างคะน้องเจลลี่
น้องแอลค่ะน้องแอลน้องแอลค่ะ
ใครอยากพูดบ้าง
เอาค่ะน้องแอลก่อนไหมคะ
ใครโมเน่ก่อนไหมคะค่ะหนูเหรอคะ
เริ่มจากทางนี้ก่อนเลย
หนูก็รู้สึกว่าตื่
เอาเอลค่ะ
นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีคือแบบตัวสั่นกัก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 เลยค่ะตื่นเต้นมาก
โอเคเป็นกำลังใจให้น้องแอลด้วยนะคะ คนต่อมามีใครบ้างคะ มาเน่
อ่ะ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  ค่ะก็ถึงหนูจะแบบว่าเคยขึ้นเวทีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เคยขึ้นเป็นแบบว่าซิงหลักหรือว่าซิงที่แบบว่าเป็น title ของเซม ก็คือยังไม่เคยติดเซมนั่นเองนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสติดเซมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสติดเซมในติดเพลงในซิงที่ตัวเองชอบที่สุดนะคะ ก็คือ iiwake Maybe ค่ะเย้ ชอบกันไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
มาทางนี้บ้าง จันลี
รุ่นสี่นะคะเจลลี่
ค่ะก็ รู้สึกดีใจมากๆ ใช่ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพลงที่แสดงไปก็มีเพลงเดบิวต์อยู่ด้วย แล้วก็มีเพลง title iiwake Maybe ที่ติดเซมเป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกเหมือน ค่ะก็รู้สึกเหมือนเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะก็ต้องตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบหนูฟังแล้วก็แบบชอบมากๆใช่
ก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยเนาะค่ะ อะไรจ๊ะ
อืม
อ่า
อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นคือเราขาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าคะพี่เชอ
เอ๊ะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
30ไปอ่ะ
อ่า
อ๋อก่อนหน้าจะ
ใช่
ไปกันต่อนะคะแต่ยังขาดว่าวันนี้เราแสดงไป3เพลงรวดเลยทีเดียว
เราเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เชิญแล้วแอบสังเกตเพลงหนึ่งว่าเพลงโอโกเอะไดมอนด์ไปย่าอยู่ไหนคะ เฮ้ยอยู่นี่
ได้ร้องนำ
เออคุณได้ร้องนำในท่อนแรกรู้สึกอย่างไรบ้าง <laughs> ถามแบบ
ตอบจริงจัง
ถามเป็นทางการ
รายการมาก
มาก
เวอร์
<laughs> รู้สึกอย่างไรบ้างคะคุณปาย่า
หนูได้คือหนูได้ประสบการณ์มาจากพี่พีคใน Training Stage ที่เขาแบบเต้นเพลงเหนื่อยๆแบบอิวาเกะแล้วก็มาต่อ ร้องเพลงโอโกเอะเพลงท่อนแรกแล้วหนูแบบ ก็คิดว่า เอ๊ะโอโกเอะเอ๊ะอะไรวะ <laughs> บอกว่าอิวาเกะท่อนท้ายๆแบบต้องเก็บแรงไว้นะไม่งั้นจะร้องไม่ไหวแต่ว่าหนูก็ลืมจนจะใกล้จบหนูเพิ่งนึกได้แล้วแบบหนูก็ แล้วก็ <laughs> วิ่งตาม ใช่ค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีค่ะ ไม่เคยเต้นตำแหน่งนี้ค่ะ เยี่ยมค่ะ
มาถึงเพลง365วันกับเครื่องบินกระดาษฮะ มีจ้า
ค่ะ
โดเดสกะ
ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะ น่าสงสารเขานะคะ ต้องมา
โอเค
โชว์ของพวกเราอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบไหม
โอกาสหน้าก็น่าจะมีอีกแน่ๆ หรือเปล่าไม่รู้
ไปต่อ
เย้
ตอนนี้ไหม
ฮัลโหลทุกคนไหม
มิโอลีแต่ว่าได้ยินเสียงทุกคนช่วยกันร้องแบบเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ ใช่ รู้สึกดีใจแล้วแบบรู้สึกแบบอุ้ยน่ารักมาก
มาค่ะทุกคนมาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เย้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เก่งมากเก่งมาก เพลง365ถือว่าเป็นเพลงแบบเรียกว่าอะไรเป็นธรรมเนียมของเราเลยเนาะที่แบบจะต้องเอามาปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาร้องก็รู้สึกคิดถึง
จะเด็ดเอา
รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะเออใช่ปะ เราอยู่เปล่า ไม่ก็หมายถึงว่าหวังว่าเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจแล้วก็น่าจะอยู่ดูอย่างนี้เนาะว่าแบบ เป็นกำลังใจพวกเราได้นะเพื่อนๆ
เย้
อ๋อเป็นเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า
เราก็จะบินกันต่อไปนะคะมา พูดถึงทุกอย่างที่แสดงไปวันนี้แล้วนะคะเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะแพนเค้ก
ตามธรรมเนียม
อะไรนะคะ มันคืออะไรนะคะพี่เชน
มันคืออะไรนะคะ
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 เอ๊ะ
เราส่งเลยไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชม MV พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ กว่าหนูจะอัดได้คือมันแบบ100 take อะ
โห100 เทคเลย
จริง หนูต้องให้น้องจันลี่สอนท่อนนี้
จริงเหรอ
จริง อันนี้หนูพูดจริงๆ
ทำไมเป็นเจลลี่ล่ะ
เพราะว่าคือหนูส่งเสียงแต่ของแต่ละคนไปให้ว่าแบบเราชอบเธอนะแบบไหนแล้วคุณสตาฟซังก็บอกว่าเอาเสียงแบบเจลลี่
แบบไหนคะ
ก็เลยอ่ะไหนไหนสาธิตนะคะสาธิตนะคะ
ชอบเธอนะ
ใช่ ก็เลยก๊อปปี้มาเลย ชอบเธอนะ
ใช่
ใช่
ขอ recheck นิดนึงนะคะ อันนี้ทุกคนเห็นสินค้าของ iiwake Maybe ยังนะคะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาหมียังคะ
พี่เชอร์คะ พี่เชอร์
เดี๋ยวเราก็รู้กันนะคะ ถามก่อนไง ยังไม่ได้บอกอะไรซะหน่อย
อ๋อ
โอ้ อ่ะคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะตะกี้ดู MV กันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ใจ
พี่วีพี่วีพี่วีหน่อย
ฮะ เอ่ม ทุกคนได้ยินหนูปะ คือหนูอะพยายามน่ารักมากในเพลงเพลงนี้ แบบว่า แต่ว่าหน้าหนูที่มันออกมา มันน่าเครียดหมดเลยแบบ หนูไม่ได้เก๊กนะทุกคนนั่นคือหนูพยายามน่ารักเลย ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ชอบไหมชอบ MV ไหมคะ
ชอบ
ฮะ
เขาบอกว่าชอบพี่วี
เออ ก็ดี ชอบชอบ
มาถามทางนู้นบ้างดีกว่า น้องแพทดู MV เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ชอบมากๆเลยค่ะ ก็แบบมันน่ารักดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ เป็นไงคะ
มา
ชอบ MV กันไหมคะทุกคนชอบกันไหมชอบ member เหรอคะชอบไหมคะ
คือ
member
ชอบค่ะคืออยากรู้ความหมายของ MV ไหมคะ
อยากค่ะอยาก
งั้นให้พี่ฟอนเล่าแล้วกัน
เออไม่ได้สิ center ต้องเล่าสิค่ะ center ต้องเล่า
ก็เป็นประมาณว่าหนูแบบไปชอบคนคนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ อยาก ใจเย็นก่อนใจเย็นหนูแบบชอบคนคนหนึ่งแล้วก็เอาตุ๊กตาหมีของคนนั้นมา แล้วก็ทำพังค่ะทุกคน แล้วก็ต้องให้เพื่อนๆเซมาสึทั้งหลายแหละนะมาช่วยตัดเย็บน้องหมีให้มันแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้แบบใส่เสียงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปให้คนคนนั้น แต่คนคนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนให้ เพราะว่าฉากสุดท้ายแบบมันไม่รู้ว่าใครให้ไงเออใช่ ก็ตรงกับเนื้อหาของเพลงว่าชอบเธอนะ
ให้ใครหรือเปล่า
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยทำตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อไปบอกชอบเขาเลย
ไม่เราไปแย่งเขามา
เอ้ย
อันนี้พูดจริงๆค่ะ อันนี้เขาบอกหนู
แล้วรู้ไหมทำไมเราถึงแย่งเขาตอนแรก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาเขียนมา
เอ้ย
<laughs> เออใช่
จริงๆถ้าเต้นมันก็มีแบบว่าอะไรท่านี้เป็นอะไรนะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นอะไรท่านี้
สงสัยเหมือนแบบ
เมฆ
ความคิดปะอะไรนะ
maybe
เป็นความ
ยังไง
ก้อนเมฆความคิดใช่
คิดนะคะทุกคน
ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยปะ
เป็นก้อนเมฆ
ใช่ไหมพี่มี
ก้อนเมฆก้อนความคิด
เป็น
มันเป็นยังไงนะคะ
เป็นเหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
in an idea แบบมีไอเดียโผล่มานะคะเป็นก้อนเมฆ
ปิ้ง
เออเออเออ
เข้าใจปะ
อ๋อ
อันนั้นอะอันนั้นอะ
อ๋อคือเข้าใจไหม
โอเคอันนั้นอะ มันเรียกว่าอะไรคะ
ไม่รู้ โอเค
ข้อความ
โอเคอันนี้ค่ะ
ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของโชว์ในวันนี้จริง
ใช่
ๆ แล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ อุทยาน 100 ปีจุฬานะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรามาจัดงานในวันนี้นะคะ เป็น อีกหนึ่งวันที่โชคดีมากที่ ABNK จัดงาน outdoor แล้วฝนไม่ตก ว้าว ถือเป็นฤกษ์งามยามดีเนอะ
แดดจ้าด้วยพี่เชอร์
เรื่องจริงเลยใช่
จ้าสวยงาม
แต่ว่าแฟนคลับก็
แต่ร้อนเกิน
เอาให้แฟนคลับร้อนเกิน
ระหว่างร้อนกับฝนตกเรื่องอะไรคะ
จริงเหรอ
จริงเหรอเพราะว่ากลางร่มเหมือนกัน
แต่ว่าหนูเต้นไม่ได้นะ
จริงๆ มันมีคอนเซปต์ว่าพวกเราอะอยากเต้นเพลง Iiwake Maybe ตอนที่ยังแบบฟ้าสว่างอยู
อ่า
่ โอเค ไม่เอาแล้วล่ะ หนูก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเริ่ม5 โมงดีหรือว่า ขออภัยนะคะ ครั้งนี้ขออภัยด้วยค่ะหนูคิดเอง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ นอกจากทุกท่านที่มาในวันนี้รวมถึงผู้ชมที่ดูอยู่ทางไลฟ์นะคะ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ เนรมิตเวทีแล้วก็สถานที่แห่งนี้ให้พวกเราเนี่ยได้ขึ้นมาโชว์นะคะ เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากในการทำสิ่งต่างรวมถึง member นะคะ ที่ตั้งใจซ้อมตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ออกมา ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลนี้ iiwake Maybe ซิงเกิลที่ 13 ของ BNK48 ไว้ด้วยนะคะ